สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับตาหมาป่า ตาหมาป่าเหรอ อ่ะ โอเค ซื้อมา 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 กล้วย ซื้อมา
อือหือ
ตาหมาป่าฮะ ตาหมาป่าของริปเปอร์ครับ ริปเปอร์ อันนี้ขายทิ้งไป หมูขายทิ้งไป อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค รวมๆไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันเลยฮะ มีพลั่วมา1อัน พลั่วเนี่ยเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมชอบนะ ชอบอยู่ แต่ประเด็นคือมันตีช้ามากฮะ ตีช้ามากๆ ช้าจัดๆแหละ 2 วิกว่า 2 วิกว่า 3 วิอ่ะ คือมันไม่เหมาะกับการเล่นปลายเกมนะ ผมลองแล้วนะครับ ขนาดเล่นโหมดโกงผมยังแพ้เลย โหมดโกงยังแพ้เลยฮะ เอาหยิบนี้มาครับ 1 2 ฮะ รีโล หยิบนี้มาอีก1 แล้วก็มีพิษเหรอ ไม่เอาฮะ Forging Hammer ครับ หยิบมา ล็อกอันนี้ไว้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีถุง <chuckles> เขาเกือบจะได้ Falcon Blade แล้ว มีด ไอ้ดาบผมไม่กลัวเท่ากับเห็ดนะเนี่ย ดาบผมไม่กลัวเท่ากับเห็ดนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 2 วิเป๊ะๆฮะ 2 วิเป๊ะๆ เราตีไปก่อน 16 โอเค เปิด Battle Rate ฮะ ความเร็วเหลือ 1.5 1.5 ปึ๊บ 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 1.5 หายไปประมาณ 25% นะฮะ 25% Stonet Smelly Wall Stonet เจ้า Just Stat เอาจริงๆเนี่ย Just Stat น่าจะโอเคสุดนะฮะ โอเคสุด แต่ถ้าผมจะสุ่มออกมาเป็นกระปุกหมูออมสินเหรอ กระปุกออมสิน ออมสินหมู หมูออมสิน ไม่เป็นไรฮะ ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ วางนี้ได้ โอเค คลิได้นะ คลิได้ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยวเราก็ซื้อกระปุกหมูให้มันแบบว่ามันระเบิดตัวเองได้ <chuckles> มันมีโอกาส 30% ที่จะระเบิดใช่ไหม ใช่ฮะ 30% ที่กระปุกหมูจะระเบิด ระเบิดแล้วได้ของนะฮะ ระเบิดแล้วได้ของมันก็เลยค่อนข้างคุ้มค่านะฮะ ตอนนี้ Critical 5% จากน้องหมูเอาละตีไป ยังแตกคลีนะ เห็นอย่างนี้ยังแตกคลีครับ แล้วก็มีมังกรออกมา มีขุดฐานได้ด้วย มังกรเหรอ มังกรออกมาเวฟที่4 น่าเล่นนะ น่าเล่นแต่ไม่เอาฮะ ไม่เอาเราเล่นริปเปอร์ แล้วก็วันนี้อาวุธอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย ยังไม่รู้เลยฮะ reroll 1ที หยิบอันนี้ออกมาครับ ขออีกทีนึง กล้วยอีกลูกหนึ่งไม่เอาฮะ แล้วก็ reroll 1ที ได้เป็น Mana Orb มา กำลังคิดอยู่นะฮะ กำลังคิดอยู่ อันนี้มา1อัน Mana Orb เหรอ Mana Orb Mana Orb Mana Orb แต่เราไม่มี mana นะประเด็นอะ ไม่มีครับ ไม่มี เพราะฉะนั้นผมว่าไม่เล่นแล้วกัน อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเค 1 2 ครับ นี้วางไว้ตรงนี้ 1 2 อันพรวดนี้เก็บไว้ก่อน ไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีโซ่แล้วโซ่แส้โซ่แส้ลบ buff เรานะฮะแล้วเราจะมีอะไรลบล่ะเรามี regen แค่2หน่วยเองฮะ2หน่วยฝ่ายตรงข้ามตีไปถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ลบ buff นี่แสดงว่า damage จะไม่ขึ้นใช่ไหม ขึ้นปะไม่ขึ้นจริงๆด้วยฮะ8ถึง14 8ถึง14แต่เรามี debuff ให้เขานะ <laughs> มี debuff ให้เขาค่าความแม่นยำเหลือ70แล้วครับปิดตาไป3หน่วยเอาตีไปฮะ30 35เอ้ยไม่มี buff จริงๆด้วยไม่มี buff แล้วไม่มีแรง <laughs> ไม่มี buff แล้วไม่มีแรง เอออย่างดีเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็มีบล็อกอัพลิสครับหยิบมาบลูเบอรี่ไม่เอาครับ reload 1ทีมีถุงมือใช่จะต้องใช้ฮะล็อกอันนี้บาทหนึ่งอยากได้นะ ขายนี้ไปซื้อนี้มาโอเค ไปกันต่อครับ ถุงมือเกราะต้องมีนะครับ1อัน1อัน1อัน หวังไว้นะครับหวังไว้เราตีไปฝ่ายตรงข้ามเติร์ฟโป๊กเกอร์กับเติร์ฟเพเซอร์ฮะเป็นคู่หูที่ค่อนข้างแรงแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะไม่ค่อยได้เล่น เนี่ยแรง <laughs> แรงแล้วเนี่ย ไปมาโอ้โหตีมาแรงจัดเลย แรงอะแรงแรงแรงอันนี้เอามา เอ้าไม่ต้องซื้อนี่ซื้อไหมซื้อ อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ถุงมือมา1อันนี้มา1ครับอันนี้เก็บไว้ก่อน reroll เล่น1ทีแต้มาแล้วฮะ8บาทขายพวดได้4บาท4บาท5 6 7 8ผมขายหมดนี้ได้ไหม ขายได้ไหมขายไปฮะ1 2ครับแล้วก็3 6 7 7 8อันนี้7 8ซื้อนี้มาฮะแล้วก็อันนี้ล็อกไว้อันนี้ล่ะเก็บไว้ก่อน โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เล่นแส้เอ้ยโซ่แส้ฮะวันนี้อันนึงแล้วก็วันนี้ของที่จะใช้ลบ buff มาเยอะแยะมากมายแน่ๆฮะอย่างน้อยๆมิสเตอร์สตุกเกอร์ก็ต้องเล่นแล้วป้าวันนี้ใช่ไหมใช่ครับต้องเล่นแล้วฮะเปิด battle rate มาเราตีไปฝ่ายตรงข้ามฮะเหมือนจะยึกๆกัน stamina ไม่พอฝ่ายตรงข้ามฮิวขึ้นมา30หน่วย10 13 12 22โอเค โอเคโซ่แส้มาโซ่แส้มาครับหยิบอันนี้ออกมา1ครับแล้วก็เอาอันนี้มา1อันนี้วางไว้ตรงนี้โอเค แล้วก็ reroll หาของเร่งความเร็วเร่งความเร็วมีน้องหมู1อันฮะอันนี้ล่ะใช้ไหมใช้ mana โอเคซื้อมาครับซื้อมา แล้วนี้ล่ะวางไว้ตรงนี้เอ้ยพอดีเลยขวดนี้วางไว้ตรงนี้ก่อนฮะ ที่เหลือ เอ้ยอันนี้ต้องใช้ครับต้องใช้เม็ดนี้ไม่ใช้ก็ได้ไปกันต่อครับ เจาะเกราะไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราต้องใช้ตัวนี้ฮะอาเมนทีสครับต้องใช้นะ ต้องใช้อย่างนั้นมาช่วยลบ debuff ลบ buff ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีโอกาส 25% ที่จะลบ buff ฝ่ายตรงข้ามนะฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บยังไม่ลบยังไม่ลบ เอาตีไปก่อน ฝ่ายตรงข้ามมาเหมือนจะเปิดมาตาได้ทีนึง เอาเราตีไปฮะ ตอนนี้คลีมาแล้ว 5% ตีไป คลีไป ตีไป 5% ก็คลีได้ เอาไว้สนุกสนุกนะฮะ 10 80 40 100 170 อ่ะเราตีไปฮะ 70 25 25 13โหมันเกือบแพ้ เกือบแพ้ เกือบแพ้ฮะ แล้วมิสเตอร์สตุกเกิลครับหยิบมา เอามิดนี้มา แล้วก็น้องหมู1ตัว เอาช่องมาอีก1ช่องฮะ แล้วก็เก็บของนี้ เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ มิสเตอร์สตุกเกิลมาแล้ว มีซีดมาแล้วนะฮะ แฟนเขามาแล้วเขาจะมาช่วยลบ buff ฝ่ายตรงข้ามมีอะไรเนี่ย <chuckles> มี regen อยู่2หน่วย เฮ้ย ไม่มี buff ใช้เหรอเราอ่ะ เฮ้ย มี เราลบทิ้งว่ะ ลบทิ้ง ลบทิ้ง เออ ตีไม่โดนเลยนะ ตีไม่โดน มิด มิด มีมิด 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 มิด มิด ปุ๊บ ตี เออ เดี๋ยวนะมันมิดได้ยังไงเนี่ย ค่าความพยายามเหลือ 55 ครับ 55 55 damage แล้ว 20 หน่วย เอาเราตีไปฮะ 80 65 โอเค เราเปิดตา เปิดไฟตา เราตี มันฉิวเฉียดจริงๆ ฉิวเฉียดมากๆเลย เอา amethyst อีกเม็ดหนึ่งฮะ หยิบมา อันนี้ขายไป ไอ้ corrupted อ่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน ผมไม่ได้ใช้นะ หยิบนี้มา Foggy Snowman อันนี้ล่ะ ได้ buff เดี๋ยวผมซื้อมาหน่อยแล้วกันนะฮะ ซื้อมา เพราะว่าเราต้องการค่า luck นะฮะ ค่า luck ค่า luck อ่ะ วางไว้แถวๆนี้ก่อน reload 1ที ไอตัวเนี้ยไม่เอาแล้ว เดี๋ยวผมเอานี้มา อันนี้มา ไอเจ้า Corrupted Crystal ขายไปซื้อนี้มาดีกว่า ซื้อนี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้ฮะ นี่ขายไป reload 1ที เดี๋ยวผมหา สีฟ้าเหรอ สีฟ้า อ่ะ สีฟ้าก็สีฟ้า อันนี้วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล่ะกล่องหนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ ดาววางไว้นี้ อันนี้ขายไป เหลือบาทหนึ่ง มีไหมบาทหนึ่งไม่มีฮะ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวถุงมืออีกข้างหนึ่งผมจะใส่เป็นถุงมือเกราะนะฮะ ถุงมือเกราะแล้วก็เดี๋ยวหาตะเกียงกันนะครับ หาตะเกียงไม่รู้ buff เราจะมีให้เล่นไหมนะ แต่ก็หวังๆไว้ก่อนฮะ หวังๆไว้ก่อน น้องหมูตัวนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ เก็บไว้ <chuckles> 80 70 ฝ่ายตรงข้ามไม่มี buff แล้วฮะ เราตีความเร็วอยู่ที่ 0.8 โอเคเลย โอเคฮะ Dark Ritual อันนี้ 2 เม็ดนี้ขายนี้ไปฮะ แล้วก็อันนี้ เอ้ย นี้น่าสนใจ ซื้อมาครับ 1 2 ฮะ เอาอันนี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ปั๊บวางไว้แถวๆนี้ก่อน reload 1ที น้องยีราฟมา นี่เม็ดใหญ่ โอ้โห ถุงมือมาแล้วฮะ ถุงมือมา น้องหมูมา ช่องมาครับ ไปกันต่อฮะ โอเค น้องยีราฟมาแล้วครับ ยีราฟวันนี้เราจะสร้างอะไรขึ้นมาไม่รู้ เรามี heat อยู่ มี heat อยู่2หน่วย <chuckles> 2หน่วย เราตีไปตรงข้ามลบทิ้งไปแล้วฮะ ลบทิ้งไปแล้ว เอามีแวมไพร์ขึ้นมาหน่อยฮะ แวมไพร์มาฝ่ายตรงข้ามลบ เราลบ เขาลบ เราลบฮะ ต่างคนต่างลบ มี buff เราก็ลบฮะ ลบอยู่ damage เราขึ้นมา 47 แล้วฝ่ายตรงข้ามล่ะ 22 ฮะ แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามมี buff เยอะกว่า มี buff เยอะกว่า เราลบเยอะกว่า พอดีว่าเรามีคนช่วยไง ฝ่ายตรงข้ามมีเพิ่ม max heal ไปเราตี อยู่ดีมันก็เลือดเด้งขึ้นไปเฉยเลยแล้วมีลิฟ <laughs> ซอเบตมาให้เนี่ยนะเอาขายทิ้งไปฮะ1 2 3ครับน้องยีราฟมาก่อนเอานี้มาครับนี่วางไว้ตรงนี้เลยฮะแล้วก็ถุงมือมาน้องหมูมา โอเคแล้วก็เม็ดฟ้านี่ผมว่าผมไม่ได้ใช้หรอกมั้ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ อันนี้วางไว้นี่โอเคไหมโอเคถุงมืออีกข้างหนึ่งครับ ถุงมืออีกข้างหนึ่งวางตรงนี้ได้แล้วก็อันนี้วางน้องหมูได้โอเค ไปกันต่อครับ อุ๊ย โดนโต๊ะโอ้โหดูฝ่ายตรงข้าม คือหอกใหญ่เนี่ยคือรวมอันนึงนี่ผมก็แย่แล้วนะไอ้นี่ดันมา2อันแล้วตอนนี้ผมโดนเจาะกรอบไปเลย18 23 23โดนเราตีฮะเราตี28 28เราตีแล้วฮิวตัวเองขึ้นมาฮิวตัวเองขึ้นมาไปตรงข้ามมาเหมือนจะโดนเจาะเกราะแตกสักทีแตกที่66 66 19 37 37กรอบมันขึ้นมา อยู่ดีกรอบมันขึ้นมาเฉยเลย เกราะมันขึ้นมาฮะแล้วก็หยิบอันนี้มาครับ1 2ฮะ มีดซีดครับอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอันนี้อ้าวไม่โดนเหรอเนี่ยไม่โดนเหรอเนี่ยเราอ่ะ อ๋อโดนปะโทโดน reload หนึ่งที่มีฟอร์จูนมาอีกหนึ่งตัวฮะซื้ออันนี้มาอีกหนึ่งอัน reload เอาอันนี้มาอีกหนึ่งโอเค อันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะอันนี้วางไว้ตรงนี้ล็อกไว้ครับ1 2ครับอันนี้ล่ะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบเอากล้วยลงมาหรือเปล่าหยิบอันนี้ออกมาฮะแล้วก็ กล้วยต้องใช้ไหมเดี๋ยวผมอาจจะต้องหากระต่าย1ตัวฮะ กระต่าย1ตัวอันนี้วางไว้ตรงนี้โอเคน้องหมูตัวนี้คือยังไงก่อน ได้แค่นี้ครับเดี๋ยวล็อกอันนี้ไว้ด้วยไปกันต่อครับ พอดีว่าได้ hardwood มา hardwood มานี่เราก็จะแบบเอาเกราะหาชุดเกราะใส่กันแล้วนะเกราะ120แล้วฮะ120แล้วนี่ของ common เยอะอยู่นะเยอะอยู่ครับไฟตรงข้ามมีเกราะไฟดาบไฟฮะเลือดเราไหลอยู่เลือดเราครึ่งเดียวเปิด battle rage แล้วฮะไฟตรงข้าม40 129 29 50 200 200 140วิแรงนะเนี่ยแรงแรงเรามีแวมไพร์ขึ้นมาตั้ง12หน่วยจากไหนก็ไม่รู้ฮะ <laughs> มาจากไหนก็ไม่รู้ อันนี้มีถุงมือเกราะแล้วมีฟอร์จูนมา2ตัว มีฟอร์จูนมา2ตัวฮะหยิบ1หยิบ2แล้ว mana เราพอหรือเปล่าไม่รู้หยิบอันนี้ออกมาฮะ1โอเค เดี๋ยวผมจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ mana นี่ผมจะไปหาจากไหนเนี่ย <laughs> mana จะไปหาจากไหนไม่รู้แต่ที่รู้เรามีถุงมือเกราะฮะถุงมือเกราะมี oil lamp ด้วยโอ้ยเมื่อกี้นี่ตอนนี้เราแบบ 70% ที่จะลบ buff 2 buff นะ 70% นี่ลบ2 buff นะครับนี่เราตีไปฮะตีไปฝ่ายตรงข้ามไม่มีให้เล่นนะไม่มีเรามีแวมไพร์เนี่ย12หน่วยฮะมาจากไหนแล้วเนี่ยผมก็แอบงงเหมือนกัน มาจากไหนล่ะ15เข้าไปแล้วฮะ15เหมือนเราจะขโมยเข้ามาเราตีไป20 20 มีแวมไพร์ให้เล่นนะถือว่าโอเคนะโอเคเลยฮะหยิบอันนี้ออกมาปั๊บ1ขวดนี้ไม่เอา reroll 1ทีมี อันนี้ต้องใช้ฮะ reroll เม็ดใหญ่นี้ไม่เอาฮะกระต่าย1ตัว อันนี้สไปซ์ reroll โอเคล็อกนี้ไว้ซื้ออันนี้มาอ่ะเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ เกาะได้เยอะขึ้นแล้วได้เยอะขึ้นนะเยอะขึ้น250เข้าไปแล้ว250เข้าไปแล้วฮะเราตีไปฝ่ายตรงข้ามมี buff ให้เล่นเยอะเลยฮะมีให้เยอะเฮ้ยน้องสาวเราทำงานหน่อยฮะเราตีไปปึ๊บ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 โอ้โห สร้างแวมไพร์อ๋อนี่ไงมิสฟอร์จูนมันสร้างแวมไพร์ให้ฮะสร้างแวมไพร์นี่เหลือแต่แวมไพร์ด้วยเอาเราตีไปเฮ้ยอย่างฟุกเลยผมก็งงอยู่เอ๊ะแวมไพร์มันมาจากไหนเว้ยอันนี้มาปั๊บวางไว้ตรงนี้แล้วกันอันนี้วางนี้ได้ไหม น้องสาว น้องสาว น้องสาวอันนี้ถ้าสมมุติผมขยับไว้ตรงนี้อันนี้ขยับได้ไหมได้1แล้วก็อันนี้ล่ะปึ๊บ2ได้ฮะแล้วกบอีกตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้3ได้นี่วางไว้ตรงนี้ฮะ1 2 3ฮะอันนี้ล่ะวางไว้ คือกระต่ายตรงนี้กระต่ายกระต่ายกระต่ายมิดฟอร์จูนตรงนี้เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันฮะ วางไปเลยอันนี้ล่ะขายไปซื้อกระต่ายมาฮะกระต่ายมาอันนี้วางไว้ตรงนี้ฮะ1 2ครับกระต่ายไปไว้ไหนเนี่ยขายนี่ไปฮะ1นี่วางไว้ตรงนี้กระต่ายกระต่ายกระต่ายอันนี้เราวางไว้ตรงนี้ได้กระต่ายวางไว้ตรงนี้โอเค ไปกันต่อครับเอ้ยหมูขึ้นไป ไปกันต่อกดดิ <laughs> กดไม่ไป แล้วโอ้โหฝ่ายตรงข้ามเล่นสายปิดตาฮะปิดตาปิดตาโอ้โหโดนไปปิดตาไป18หน่วยฮะของเราตีโดนไหมตีมิดฮะฝ่ายตรงข้ามโดนลบ buff อยู่ buff ของเราล่ะได้อะไรมาได้แวมไพร์มาแน่ๆฮะแวมไพร์มาแน่ๆโอเคขึ้นมา18แล้วฮะตีไม่โดนฮะตีไม่โดนเราฮิวไม่ได้ฮะตีไม่โดนเราฮิวไม่ได้แล้ว ตีไม่โดนฮิวไม่ได้ถุงมือมาข้างหนึ่งถุงมือมาเอ้ยตาหัวใจฮะตาหัวใจกระต่ายอยู่ตรงนี้6 บาทถ้าผมขายนี้ได้4 5 6โอเคซื้อมาฮะ1 2โอเคไปกันต่อครับ มิดฟอร์จูนพอแล้วนะฮะ3ตัว เพราะว่าเรามีกบแค่2ตัวฮะค่า luck มันไม่พอนะฮะ270หน่วย buff ไม่มีแต่โดนตัดเลือดโดนตัดเลือดโอเคตอนนี้ regen stamina ได้อยู่ฮะแวมไพร์ขึ้นมา14แล้วฮะ14ฝ่ายตรงข้ามมีการ protect การลบ buff ใช่ไหม protect อะไรสักอย่างนี่ protect เอ้ยไม่ใช่ protect เรา protect เหรอดีดักเราตีไปก่อนนะ ตีไปก่อนเนี่ย protect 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 กันได้ buff เหรอเราตีไปฮะตีไปแวมไพร์ขึ้นมา57 59 62แม่เอาจริงวันนี้ผมไม่ได้วางแผนที่จะแบบ ปั้นแวมไพร์ขึ้นมาเลยนะฮะไม่ได้วางแผนเลยอันนี้วางไว้ตรงนี้ ปุ๊บอันนี้ wave ที่17แล้วเม็ดนี้เก็บไว้ก่อนซื้ออันนี้มาวางไว้ตรงนี้ นี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ โอเคเลย อ่ะ มิฟอร์จูนครับ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล่ะ วางไว้ตรงนี้ อันนี้ล่ะ วางไว้ตรงนี้ โอเค หัวใจ1ดวง ไม่เอาแล้วกันนะฮะ reload 1ทีมีอะไรให้ใช้บ้าง ไม่เอาแล้วครับ ไปกันต่อฮะ wave ที่17แล้วครับ 17 แล้ว ถุงมือข้างหนึ่ง โอ้เกาะ270 โอ้โหฝ่ายตรงข้ามเล่นมังกรนะ 1 2 3 4 เลือดไหลเป็นสายน้ำ โอ้โห มังกรมันโหดขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ damage มันเท่าไหร่เนี่ย38 50 57 เขามีไอ้นี่ฮะเขาเต็ดคริสตัล แล้วมังกรพวกนี้ damage 16 16 16 ดาบไฟอันเดียวเกราะไฟ2อันนะ heat 31 หน่วย แฮ่อย่างแรง โอเค นี้วางไป นี้วางไว้ตรงนี้ ตะเกียงอีก1อัน โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เอาปลอกคอครับอีกอันหนึ่ง โอเค ขายนี้ไป อันนี้วางไว้ ขายนี้ไปฮะ reload 1ที มีกระต่าย1ตัว 12 บาท ไม่พอแล้วฮะ ตังค์ พอแล้ว ประมาณนี้ ประมาณนี้ กระเทียม มีตังค์2บาทนะ ซื้อกระเทียมมา <laughs> ซื้อกระเทียมมาวางแล้วกันฮะ แล้วก็หมดยัง หมดแล้วฮะ ไปกันต่อครับ เหลือตั้ง3ชีวิตเนี่ย วันนี้เล่นชิลมากนะครับ ไฟตรงข้าม ลดความเร็วไปที่ 0.5 ครับ ไฟตรงข้ามกำลังรวม ไลท์กูเบิร์ตฮะ แต่มีหอยทาก3ตัว เราตีไปก่อนครับ ตอนนี้เราติดน้ำแข็งฮะ โดนปิดตาไปอีก8หน่วย 8หน่วย 8หน่วย โอเค ตะเกียงเราทำงานอยู่ฮะ ตะเกียงทำงานอยู่2อันช่วยๆกันครับ เรามีค่า luck แต่ที่รู้น่าจะมีฟอร์จูนเอาไปใช้แหละ ค่า luck ขึ้นมา4 4ลงไป1 แวมไพร์ขึ้นมา27แล้วฮะ คือตะเกียงไม่ได้ใช้งาน ผมดูแล้ว มานาครบ6ฮะ 6หน่วย 7หน่วยครับ เหลือหนามติดน้ำแข็ง36หน่วย ไฟตรงข้าม ตีไปก่อนนะ ของเราล่ะ ตีไม่โดนฮะ โดนปิดตา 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 แวมไพร์ เราตีไม่โดนนี่หนักเลยนะเนี่ย ตอนนี้ค่าความแม่นยำเหลือ30 เหลือ30 เอาเราตีไปก่อน หิวขึ้นมา58 ขอให้โดนน่ะ ขอให้โดนนะ ขอให้ตีไฟตรงข้ามเปิดอมตะอีก โอ้โห ไหวไหมเนี่ย แวมไพร์ขึ้นไป60 กว่าแล้ว แล้ว โอ้โห โดนน้ำแข็งฮะ โดนน้ำแข็ง แต่น้ำแข็งมันขึ้นไวมากเลยนะ ไวมากๆครับ หนังสือแค่กี่เล่มเองเนี่ย แค่3เล่มเองอะ3เล่ม cooldown 1.4 ฮะ heat เขาขึ้นเยอะมากนะครับ ขึ้นเยอะมาก ขึ้นมาจากอะไรก็ไม่รู้ หอยทากเหรอ หอยทาก แต่เนี่ยประเด็นคือเราตีไม่โดนฮะ ตีไม่โดนปัญหาใหญ่เลย ปัญหาใหญ่เลยฮะ โอ้ หนักหนาสาหัส โอเค ก็ยังได้เยอะอยู่นะฮะ แพ้ตาสุดท้ายเนี่ยอย่างเซ็งนะ ฮิสตอรี่ครับ ไปตรงข้ามฮะ กูเบิร์ดลุง โอ้โห กูเบิร์ดลุง เราตีไปฮะ เนี่ยเรา ถ้าสมมุติเราตีโดนตั้งแต่แรกไม่มีปัญหา แต่ประเด็นคือเนี่ยเราสะสมปิดตานี่แหละ สะสมปิดตาฮะ แล้วเราตีไม่โดน พอตีไม่โดนเราฮิวไม่ได้นะ พอตีโดนปุ๊บ โอ้โห damage เราขึ้นไวมากนะ 70 กว่าแล้วเนี่ย ดูดิ แต่ตีไม่เข้าฮะ ตีไม่โดน ปัญหาใหญ่เลย ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ไปตรงข้ามเล่นทอนบูม แส้กุหลาบหนามเหรอแส้โซ่อะเอาแส้กับแส้แส้กับแส้ฝ่ายตรงข้ามมี buff เต็มเลยฮะของเราล่ะของเราล่ะมีแวมไพร์มีแวมไพร์มีแวมไพร์ตะเกียงทำงานไม่ได้นะฮะ ฝ่ายตรงเราเอา luck ไปใช้ดูดิ luck หาย luck หาย ก็ยังดีนะตะเกียงมันให้ค่า luck มาให้อะเราตีไป99 99 170 100 117แวมไพร์ขึ้นมา60ฮะขออีกครั้งแล้วกันนะฝ่ายตรงข้ามเล่นสายพิษฮะ สายพิษเกาะเรามี270หน่วยฮะเราตีไปก่อน ตีไปก่อนหัวใจเต็มฮะเลือดขึ้นมาฝ่ายตรงข้ามมีเกาะเพิ่มขึ้นไปเฉยเลย เกาะเดี๋ยวนะเกาะมันขึ้นนะเนี่ย300กว่านะดูมันติดพิษดูมันติดพิษ ดูมันติดพิษดิโหน่าเกลียด ดูติดพิษน่าเกลียดมากแวมไพร์เราขึ้น57แล้วฮะ57โอ้โหดูติดพิษไป200เราตีตีตี7ชนะเฉย <laughs> เฮ้ย ดูติดพิษไป200กว่าหน่วยฮะไอ้เจ้าตัวนี้แหละมันทำให้เราโดนพิษแรงขึ้นเอ้ยโดนไอ้โดนเกราะขึ้นเกราะทีละ9หน่วย9หน่วยเมื่อกี้ผมเห็นนะขึ้นไวมากครับ ผมไม่เคยเล่นสูตรนี้เลยนะ ไม่เคยเล่นสูตรนี้เลยครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยได้รวมคิงคาว ไม่ค่อยรวมคิงคาวแล้วโดนตัดเลือดโดนตัดเลือด25 25แต่ตามจริงนี่ก็น่าจะเกือบ100แล้วนะน่าจะเกือบ100ฮะดงเห็ดก็มีแต่พิษ มีงูตัวหนึ่งมี Serpent Staff ตัวหนึ่งคือมีแต่พิษทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่พิษทั้งนั้นเลยฮะเกราะก็เยอะอะไรก็เยอะถ้าสมมุติผมไม่ได้แวมไพร์มา66หน่วยเนี่ยน่าจะรอดยากฮะ damage 150หน่วย แม่ เกราะก็ดี แล้วมีอันนี้ด้วยฮะโบนัส stamina เราทำให้เราตีได้เรื่อยๆนะฮะโอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ